กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม DJ BAN อีกแล้วนะครับผม วันนี้ DJ BAN จะพาทุกคน เข้า ป่าอีกแล้วนะครับผมวันนี้ DJ BAN จะมาทำคลิป ไปวางแหอีกแล้วนะครับ จะเป็นคลิปที่สองกับนี้นะครับผม คลิปที่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กินปลาเลยครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมว่ามันจะ ได้เรื่องไหมโอเค นี่นะครับผมตอนนี้ก็เดินทางแล้วนะครับผม เดินทางไป ลงห้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปที่สองนะครับคลิปแรกที่เรา ไปวันนั้นไม่ได้กินปลาสักตัวเลยครับเดี๋ยว รอดูคลิปนี้นะครับผม ว่ามันจะได้เรื่องไหม โอเคเดี๋ยวเราไป ชมกันเลยนะครับผมไปกันเลย อีก ยี่สิบนาทีก็ ก็จะได้แหละครับ เราไป ทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลยครับท่านผู้ชม เส้นทางก็ค่อนข้างที่ลำบาก นี่ก็จะเป็นทุ่งนา ของชาวบ้านนะครับผมวิถีชีวิตของเราก็ คือทำไร่ทางนานี่แหละครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงห้วยแม่จานที่เรานะ จะลงไปวางแหแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับโอเคไปกันเลย โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ลงได้ลงจากรถแล้วนะครับผมนี่นะครับ เราได้ลงจากรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป ตอนนี้ก็ยังยังไม่ถึงห้วยนะครับต้องดึง ไปอีกนิดนึงนะครับผม เราจะเก็บรกไว้ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไป นิดนึงเดี๋ยวเราไปเจอ
ตรงนี้ครับเพราะทำมาอยู่ตรงนี้แหละ
นี่นะครับ คลิปที่แล้วเรามาสามคนนะครับคลิปนี้ สองคนนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา จะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับผมว่ารอบนี้ จะพลาดเหมือนรอบที่แล้วอีกไหมโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทาง ไปแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ ถึงห้วยแม่จางแล้วนะครับผม ข้างหลังนี้ก็จะมีแพแล้วก็ ห้วย แม่จางที่เรานั้นจะมาวางแหในวันนี้นะครับผม แต่เรายังไม่วางแหตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนู่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เราเสียงดังไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะมาดูว่า จะมีปลาหรือเปล่านะครับ ฮะ ทีมงานบอกว่าเจอลูกตัวเงินตัวทองนะครับผม ถ้าจะเรียกเป็นตัวเฮี้ยนี่มันไม่สุภาพนะครับผม ตัวมันเล็กนะครับมองไม่เห็นหรอกนะครับค่อนข้างที่จะไกลวันนั่นครับ มันคือลูก ลูกตัวเงินตัวทองนะครับผม มันดางลงไปในน้ำแล้วนะครับผมมองไม่เห็นแล้วนะครับ ตัวนิดเดียวครับผม น้ำ วันนี้เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ นี่นะครับบรรยากาศห้วยแม่จางเรา เราจะลงมาดูว่ามี ปลาไหมอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลงไป วางแหข้างล่างนู่นนะครับผม ทีมงาน โอเคเดี๋ยวเราไปลงข้างล่างกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็ยังไม่ถึงจุดที่เรานั้น เรา จะวางแหกันนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ เราจะลงไปวางแหตรงนั้นนะครับผมทุกคนอย่าเสียงดังนะครับผม เราเสียงดังไม่ได้นะครับผม เราจะไป วางแหตรงนั้นไม่รู้ว่ามันจะมีปลาหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปดูกันเลยครับผม
Kata tung saki da no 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 no. นี่เราไม่ถูกแค่แค่หรอ เห็น ได้กลิ่นปลาแล้วนะครับ ยิลีละฮะ จะลงไปนะ ทางคนนานครับ ดูครับว่าเราได้ปลากี่ตัวนะครับ
นี่นะครับผมทุกคน ได้มาไม่รู้กี่ตัวนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมทุกคน นี่นะครับ น่าจะห้าตัวนะครับผมเมื่อกี้นี้เยอะเลยครับ แต่ไม่ทันนะครับผม โอเค
ไหนเลยจอนี้เลยจะไปแล้วเนี่ย ไปช่วยฮะ
ไปเลย นี่นะครับผม มันคือปลาอะไรเราไม่รู้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับตัว โคตรใหญ่เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม นี่นะครับผมนี่ ตัวใหญ่มากครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา จะต้องรีบๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอข้างหน้าเลย จากเมื่อกี้ที่เราวางเมื่อกี้ได้ประมาณ หกตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยว เราจะลงไปข้างล่างนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปวางอีกทีนึงโอเคตามมาเลยครับ เราจะวางตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ นี่นะครับผมวิธีการวางแหนะครับ โอเคตามมาใกล้ๆครับผม มันไม่ได้สักตัวเลยครับผมทุกคน สงสัยคงจะไม่มีปลาละครับ โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวผม จะให้ทีมงานวางนะครับผมเดี๋ยวผมจะถือกล้องถ่ายนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ผมก็จะให้ทีมงานเขาวางนะครับผม ผมถือกล้อง ถ่ายนะครับผม เมื่อกี้ก็จากที่ ผมหว่ำไปแล้วนะครับเมื่อกี้ได้ หกตัวนะครับแค่หกตัวนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างนู้นนะครับผม นู่นนะครับตอนนี้ทีมงานก็ก็ลงไปแล้วนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม
ตอนนี้ทีมงานเขาก็จะวางแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะพลาดอีกไหมนะครับผม จากที่ผมวางเมื่อกี้ ทีที่สองอ่ะพลาดนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ เราเสียงดังไม่ได้ครับท่านผู้ชม เราจะต้องไปดูใกล้ๆนะครับผม ทีมงานเขาจะวางนะครับ จากคลิปที่แล้วเรามาสามคนไม่ได้กินปลาเลยครับทุกคน ตอนนี้ทีมงานเขาจะวางแล้วนะครับผม เราจะไปดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้ทีมงานลงไปในน้ำนะครับผม
ลูลูน้อง ไม่ใช่ลูน้องทีเลย น้ำนี่ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับทีมงานเขาจะวางอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับจากที่เราวางแหเมื่อกี้นี้นะครับที่ได้มาครับผม หกตัวนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแล้วครับปลาตัวใหญ่อะครับผม ส่วนมากนี่มันจะมีแต่ตัวเล็กๆอะครับผม นี่นะครับทุกคนทีมงานเขาก็ได้มาอีกหนึ่ง ตัวแล้วนะครับผม ทีมงานครับ เขาได้ เขาได้มาไม่รู้กี่ตัวนะครับ น่าจะ สองตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับตัวโคตรใหญ่เลยครับ นี่นะครับผมทุกคน ตัวใหญ่จัดนะครับ นั่นนะครับทีมงานเดี๋ยวทีมงาน จะรอดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ได้ ได้มาสองตัวนะครับผม โอเคนะครับทุกคน กี่ตัวแล้วลูกน้อง สองตัวนะครับผมโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ตัวโคตรใหญ่เลยครับผมโคตรใหญ่เลยครับ โอเคนะครับอย่าลืมให้กำลังใจพวกผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู ไปดูต่อเลยนะครับผมนะครับผมจากที่ผมนั่งรอทีมงานวันแห่ผมก็ได้ เก็บภาพนี่ครับผม ภาพนี่อร่อยมากนะครับผม ภาพที่อยู่ในอยู่อยู่ในป่าเนี่ยครับผมก็ เราเก็บระหว่างที่รอทีมงานเขาวันแห่นะครับผมค่อนข้างที่จะอร่อยมากนะครับผักนี้คนไทยเขาเรียกยังไงผมก็เรียกไม่ค่อยถูกหรอกนะครับ เขาเรียกว่าผักกุดหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะครับผม ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับทีมงานเขาก็อยู่นู่นนะครับผม วังแฮอยู่นู่นนะครับผมผมก็เลยเก็บ ผักนี้จะเอาไปทอดจะเอาไปแกงอะไรก็ได้อะครับผมได้หมดเลยครับค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับครับที่ว่าง ทีมงานเขากำลังหาดูอยู่นะครับมีปลาหรือเปล่านะครับผม สงสัยก็จะไม่มีแล้วครับผม ก็จะมีคนมาทอดแห่ทุกวันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นถ้ำนะครับผม ทุกคน นี่ครับทีมงานเขาไปแล้วนะครับผม เราเสียงดังไม่ได้นะครับ เรากลัวปลาจะได้ยินเนี่ยครับผม โอเคนะครับทีมงานเขาลุยแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ได้มาหนึ่งตัวนะครับผมทุกคน ได้อยู่ได้อยู่นะครับผม สองตัวนะครับ ได้อีกแล้วนะครับผม
กูก็คือทางเดี๋ยวดีดีจอดเดี๋ยวดีนะ
สองตัวนะครับทุกคน เยอะจัดอะครับ วันนี้รู้สึกว่า ไม่พลาดเหมือน ไม่เพื่อไม่พลาดเหมือนที่คลิปและคลิปที่แล้วนะครับผม นี่นะครับทีมงานเขาเอาออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับทุกคน นี่นะครับนี่ นี่นะครับผม นี่ ทีมงานผมกินไหมครับผม ถ้ากินก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ในตะกร้าแล้วนะครับผม ในตะกร้าก็จะมีผัก นะครับที่ผมเก็บมาเมื่อกี้ มันคือผักกุกนะครับผม มันอร่อยมากอะค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะใส่ปลาในตะกร้านะครับผม
บอกว่าเออ
โอเคเดี๋ยวเรา
หลังบ่ได้นะ
ไปดูเลยนะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผม
นี่นะผม ผักกุดที่ผมเก็บมาเมื่อกี้ต้งมันจะมาต้งมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม มันจะชอบอยู่ใน ฝั่ง ห้วยแม่นางแบบนี้เลยนะครับผม ทีมงานเขาจะทอดแหจะวางแหแล้วนะครับผม จะทอดแหหรือจะวางแหนี่ผมไม่รู้นะครับ นี่ทีมงานเขาจะเอา นี่นะครับผม ทีมงานผมเก่งนะครับผมจะบอกให้ เรื่องหาปลานี่ สุดยอดเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ฮะ ทีมงานบอกว่าไม่ได้สักตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเลยนะครับผม นี่นะครับ ทีมงานเขาก็จะหว่านแล้วนะครับผม ตรงนี้น้ำค่อนข้างที่จะลึกนะครับ โอเคนะครับลุยแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ น้ำลึกกันนะครับทีมงานบอกว่า คงไม่ทำปลาครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนู่นเลยนะครับผมทุกคน โอเคนะครับตอนนี้ระหว่างที่เรา วางแหไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม ปลาก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ครับผมแต่แต่ก็ได้อยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube กะเหรี่ยงน้อยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยนะครับ โอเคนะครับถ้าทุกคนอยากจะให้ DJ BAN ทางคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับผมใต้คลิปนะครับผมโอเคสวัสดีครับผม